สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูเส้นเดินทางนะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับการเดินทางนี่แหละนะครับ อย่างมือตัวอย่างนี้เป็นชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเกี่ยวกับการเดินทางอาชีพที่มันเกี่ยวกับการเดินทาง แต่ตัวเองไม่ได้เดินทางบ่อยแต่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางฟังแล้วอย่าเพิ่งงงพี่น้องเพราะจะมีภาพตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดู ดูที่เส้นนี้เส้นสีเขียวตัวนี้ที่ขีดไว้เนี่ยนะ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นบริหารธุรกิจ เนี่ยดีเส้นนี้เรียกว่าเส้นสวยมาก เส้นมีน้ำหนักใหญ่ชัดเจนนะครับ และมันก็จะมาพันกันกับเส้นนี้เส้นสีเหลืองเนี่ยนะ คือเส้นวิ่งเต้น เป็นเส้นวิ่งเต้นที่เข้ามาพัวพัน ถึงแนววาสนาและเส้นบริหาร เส้นวาสนาคือเส้นนี้ วาสนานี้ถือว่ายาวมีขาดแต่มีซ้อน ซ้อนแบบเป็นลักษณะแบบนี้เราซ้อนดีขึ้น ซ้อนเปลี่ยนผ่านในทางที่ดีขึ้นนะครับ คือแนวทางของวาสนา นี่อีกเส้นเส้นลำพังนี้เรียกว่าเส้นเครดิต เนี่ยแต่ละเส้นแต่ละเส้นขึ้นมาเนี่ยชีวิตวาสนาการทำงานตัวนี้มันเลยถูกโยงมาว่าการเกี่ยวข้องกับอาชีพที่มันเกี่ยวกับการเดินทางรถยานพาหนะสิ่งต่างๆก็คือแนวของเส้นวิ่งเต้นตัวนี้วิ่งเข้ามา วิ่งเต้น การสร้างฐานะสร้างอาชีพ แต่เส้นมันชัดก็คือเส้นธุรกิจเส้นบริหารเมื่อมันใหญ่มันชัดตัวนี้สิ่งที่ทำเนี่ยเป็นธุรกิจส่วนตัว นะครับมันออกจากเนินหลักฐานไงตัวนี้สิ่งที่บริหารในหลักฐานของตัวเอง กับวาสนาที่ดีมีเครดิตเนี่ยเป็นวาสนารุ่งเรือง ไอ้อย่างนี้นี่เรียกว่าคนมือคนรวยนะครับ ชีวิตช่วงหนึ่ง ช่วงแรกๆอาจจะได้เดินทางบ่อยแต่พอเข้า 40-50 การเดินทางมันจะเป็นในลักษณะ ไปเพราะงาน เหตุ ที่ต้อง ไปแก้ปัญหาเหตุที่ต้องไปดูแล ไม่ได้เดินทางบ่อยทุกเดือน นะ มันจะต่างคนที่เดินทางบ่อยๆซ้ำๆไปทุกเดือนไปทุกสัปดาห์นะครับ สมมติว่ามือที่เกี่ยวกับอาชีพการเดินทางแต่ไม่ได้เดินทางบ่อยขนาดนั้น สิ่งที่มาสนับสนุนก็คือเส้นนี้เป็นวาสนาสนับสนุนเป็นลูกค้านะครับนี่คือวาสนาที่ดียาวดีเกินต้านก็ได้ก็คือตัวนี้เส้นที่เด่นก็คือเส้นนี้ เนี่ยเส้นบริหารธุรกิจแต่ขึ้นเป็นวีนี้ สิ่งที่ทำได้ความรุ่งเรืองก้าวหน้า และสิ่งที่มันเหมือนกันกับมือซ้ายมือขวาคือเส้นนี้ เนี่ยเส้นวาสนาเกิดตำแหน่งนี้ มันจะพิเศษกว่าตำแหน่งอื่นๆอยู่ การที่มันเกิดอยู่ตำแหน่งนี้ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนั่นแหละ ข้อเสียก็น่าจะมีแล้วเนี่ยเส้นมันตัด ข้อเสียมันให้ความเร่งรีบความร้อนอกร้อนใจข้อดี ทำอะไรมีคนให้ความเชื่อถือ นับหน้าถือตาให้เครดิตที่ดี นี่คือมือที่จัดอยู่ในหมวดของมือคนรวยที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางเช่น ขนส่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เราเทียบกับมือคนที่เดินทางจริงๆ ชีวิตเดินทางนะครับ ก็คือเส้น นี่คือเส้นชีวิต โอ้มันนี้โค้งมันนี้ เนี่ยเส้นเดินทาง บ่อยๆมีสองเส้น แต่เดินทางแบบนี้ก็มีโชคจากการเดินทางนะครับ และนี่มือข้างขวาเส้นชีวิตเดินทางของแท้เลยเนี่ยของแท้แท้หวาเลยเนี่ยของแท้ของแท้นี่ของแท้ ในชีวิตเดินทางของแท้นะครับ นี่วาสนา นี่มันขาดเส้นชีวิตขาดเนี่ยเดินทาง ตัวนี้เรียกว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางตัวเองเดินทางบ่อยๆด้วย นะครับเพราะว่าอะไรเป็นมัคคุเทศก์ มันก็เลยต้องเดินทางบ่อยนะครับ เห็นไหมวาสนา มันลำบากวาสนา หยุดแค่นี้มีเส้นมาตัดมาขวางเงินที่ได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ทีนี้มาดูคนที่มีชีวิตเดินทาง และงานมันก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะครับ ดูแนวเส้นตัวนี้ก่อน เส้นชีวิตดูเส้นชีวิตนะครับ นี่เส้นชีวิต วึบ เส้นชีวิตนี่จะแตกเส้นชีวิตแตกเฉียงมาข้างนอกเนี่ย ไม่อ้อมเข้าข้างในเนี่ย เรียกว่าชีวิตเดินทาง นะครับชีวิตสัมพันธ์กับโลกภายนอกก็คือตัวนี้ และที่สำคัญมีวาสนาก็คือวาสนาจะเกิดจากเส้นชีวิต สีน้ำเงินแทนด้วยเส้นวาสนา มีสองจุดยาวๆนะครับเส้นวาสนา นี่เป็นวาสนา อุปถัมภ์คนตัวนี้ เมื่อเส้นชีวิตก็เดินทาง เส้นวาสนาก็มาเกิดจากเส้นชีวิตเดินทางและ ตัวนี้ เส้นสีเขียวเนี่ย คือ ตัวนี้มันพูดถึงเรื่องอะไรระเบียบกฎระเบียบที่ต้องทำเรื่องรีบ ในลักษณะการเดินทาง หมายการเดินทางไปเนี่ย มันมีแผนมีระบบที่ถูกวางไว้แล้วถูกล็อกไว้แล้ว ตัวนี้ เป็นตัวบอกว่าแค่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ก็คือเส้นนี้ บอกได้แค่ว่าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเท่านั้น คืออาชีพตรงนี้มาเลยกลายเป็นว่างานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและต่างประเทศ บ่อยๆซ้ำๆคือการเดินทาง เป็นงานที่ดีไม่ดีเพราะวาสนาตัวนี้เนี่ย ได้เงินดีอยู่ณช่วงเวลาหนึ่งนะครับ มือขวาบ่เห็นมือขวาหาบ่เห็นนะมือขวาเลยมีแต่มือซ้ายมาให้ดู ชีวิตเดินทางอาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางก็นี่แหละมือนี่แหละนะครับเส้นนี้เป็นเส้นตัดในตำแหน่งเนินลับ หรือได้ลาภ ได้ลาภ ได้ลาภแบบไม่เปิดเผยนะครับ อายลักษณะอย่างนี้มันเป็นเงินพิเศษนั่นแหละนะเงินพิเศษ นี่ก็วาสนาพึ่งตนเอง ก็เกิดเนี่ย แนวทางวาสนา อาชีพเป็นไกด์นะครับเนี่ยคนที่เป็นไกด์ ก็ประมาณนี้ ในตัว ที่มันบอกถึงชีวิตเดินทางซึ่งมันจะต่างกับมือแรกที่เอามาให้ดู ชีวิตจะไม่เป็นแบบนี้แต่งานอาชีพมันเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เพราะมีวาสนายาวดีกว่ามีเส้นบริหารที่ชัดเจน หรือเป็นเจ้าของกิจการนะครับ
Okay. Yeah.